จะพาทีมกับ โค้ช ผู้จัดการก็จะ บูชาเซ่นไหว้บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง นะครับ จะได้เป็นสิริมงคลกับทีมฝีพาย ครับตอนนี้ก็กำลังไหว้กันนะครับ สวัสดีสวัสดี สวัสดีครับ ทีมเรือ นางสาวธนัชชานะครับเดินทางมาจากอำเภอสตึก นี่เรียบร้อย สุดยอดจริงๆ ฝากติดตามชมด้วยนะครับกำลังใจกับทีมเรือซึ่งจะได้ชมในเวลาหลังจากที่